สึกนะครับว่าการตรวจโควิดครั้งนี้กับร้านอาหารนี่พนักงานที่มาตรวจนี่มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับมันก็ดีกับผล เป็นผลดีกับร้านอาหารแล้วก็ลูกค้าที่มาเที่ยวร้านครับจะได้มั่นใจครับว่าที่ร้านพนักงานปลอดภัยอย่างนี้ครับ
อืมส่วน
พี่มาจากร้านไหนครับพี่
อันนี้ครัวกุ้งเผา38
นี่ไผ่สีทองครับ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน มาเยอะอยู่ครับ
80 รายเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ทั่วแม่สายนะครับ
ครับ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จะไปท่องเที่ยวครับผม
โอเค